ขั้นตอนการตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก EIT หนึ่ง สแกนหรือคัดลอกลิงก์ของหน่วยงานที่เข้ารับบริการ สอง ตรวจสอบชื่อหน่วยงาน สาม ระบุหมายเลขโทรศัพท์ของผู้เข้าตอบแบบวัด EIT สี่ กดเลือกรับรหัส โอ ที พี ห้า เมื่อได้รับรหัส โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส แล้ว รหัส โอ ที พี จะเป็นตัวเลข หก หลัก ให้นำรหัส โอ ที พี กรอกลงในช่อง ระบุรหัสยืนยัน ทั้งนี้ ท่านสามารถตรวจสอบรหัส โอ ที พี ได้ว่าตรงกับธุรกรรมที่กำลังดำเนินการได้ โดยสังเกตที่ Reference ในหน้าจอระบบและในข้อความ เอส เอ็ม เอส หก กดเลือกเข้าสู่ระบบ เจ็ด กดเลือกใช่ แปด กดเลือกตกลง เก้า กดเลือกสัญลักษณ์ปากกา สิบ ให้ผู้ทำแบบวัดเข้าตอบตอนที่หนึ่ง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ตอบ ข้อ หก ถึง แปด ซึ่งมี สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด เมื่อตอบตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย ให้เข้าตอบตอนที่สอง ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อหน่วยงาน
หากผู้ตอบแบบสำรวจไม่มีความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่อหน่วยงาน ให้ข้ามไปตอบตอนที่สาม
สิบสอง เมื่อตอบตอนที่สองเสร็จเรียบร้อย ให้เข้าตอบตอนที่สาม ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสำรวจ สิบสาม เมื่อทำแบบตอบวัดครบทั้งสามหัวข้อเรียบร้อย ให้กดเลือกส่งผลการสำรวจ สิบสี่ หากต้องการแก้ไขคำตอบ ให้กดเลือก ยกเลิกการส่งผลสำรวจ สิบห้า เมื่อแก้ไขคำตอบครบแล้ว ให้กดเลือกส่งผลการสำรวจ หมายเหตุ ผู้ตอบแบบสำรวจต้องตอบให้ครบทุกข้อ